จะเกิดอะไรขึ้น ถ้ากินถั่วแมคคาเดเมียเป็นประจำ วันนี้อาจารย์สุชาติจะมาเล่าให้ฟัง สำหรับถั่วแมคคาเดเมียจัดได้ว่าเป็น ถั่ว เปลือกแข็งนะครับ อันนี้นะครับก็เรากิน เมล็ดข้างในของ เมล็ดอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับนะครับ ประโยชน์ของถั่วแมคคาเดเมียมีเยอะครับ แต่วันนี้อาจารย์สรุปมาให้นะครับ ก็สั้นๆ 3 ข้อนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ ถั่วแมคคาเดเมียนะครับ จะมีส่วนผสมของ ไขมันไม่อิ่มตัวสูงครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าทานเป็นประจำจะสามารถควบคุมระดับไขมันในเลือดได้นะครับ และช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ ข้อที่ 2 ครับ การทานถั่วแมคคาเดเมียนะครับ ท่านจะได้กากใยอาหารนะครับ ช่วยในระบบขับถ่ายครับ และนะครับ ช่วยป้องกันโรคมะเร็งลำไส้ด้วยครับ 3 นะครับ ถั่วแมคคาเดเมียมีคาร์โบไฮเดรตและแร่ธาตุรวมทั้งวิตามินต่างๆนะครับ ที่ จำเป็นต่อร่างกายมากมายเลยนะครับ แต่การทานถั่วแมคคาเดเมียนะครับ ทุกท่านต้องระวังนะครับ เพราะว่าถั่วแมคคาเดเมียมี ปริมาณแคลอรี่สูงนะครับ รับประทานได้นะครับใน 1 วันนะครับ ก็ ไม่ควรจะเกิน 90 กรัม อันนี้นะครับก็จะช่วยให้ร่างกายของท่านนะครับ มีสุขภาพที่ดีได้ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยอาจารย์แชร์ออกไปนะครับ กดหัวใจรัวๆมานะครับ และคอมเมนต์มาคุยกัน กดติดตามไว้นะครับ เพื่อพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ